กราบสวัสดีครับผมมื้อนี้วุฒิกะสิพามา อ่าตกปลานะครับผม วันนี้ต้นบักเมานะครับผม ครับสวัสดีพี่น้องทางบ้านน้ำพุน้ำเด้อครับผมทางจังหวัดเลยพุ่นละ ที่คอยติดตามคอยรับชม อ่าคลิปของ อ่าช่องอิสานอินดี้ Channel นะครับผม มื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาตกปลาเดี๋ยวพาไปเบิ่งหมายนำกันนะครับผม ลงหมายพุ่นละแต่ยางมา เห็นต้นบักขะเมานะครับผม เลย เก็บข้าวหมอไปกินจักหน่อยนะครับผม กินส้มครับ ไปเบิ่งบ่อน้ำกันครับผมว่าบ่อของเฮามื้อนี้ เป็นลักษณะจั่งใด มื้อนี้เฮาก็เตรียมเงียมาอย่างดีนะครับผมมื้อนี้เฮาก็มากับทีมงานของเฮานี่แหละครับผมมื้อนี้มาสามคนเนาะ ก็ไปเบิ่งน้ำกันครับผม ว่า มื้อนี้สิมีปลาหรือว่า สิได้แต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ไปเบิ่งหมายงามๆกันเลยครับผม โดยรอบก็มีปลาอ่าต้นไม้น้ำขังนะครับอีมีฮ่มดอกมื้อนี้ปลาครึมๆมื้อนี้ ไปครับผมเบิ่งน้ำกันครับ มาฮอดแล้วครับผมนี่ละไม้ของเฮาอ่ะ แต่ว่าทีมเอาแล้ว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 ป่ะ คันไหน อู้ เฮ้ย คันแล้วไปกินน้ำ ลุกออกแป๊บเดียวนึง บ่ โอ้ย ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เลย เลย เอาไหมคือเอา นั่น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 เอาแล้ว <laughs> วู้ โอ้หางแดงเอาจับสิ หางแดงหางแดง โอ้กิน กุ้งหมักของเขานะครับผม ตั้งกล้อง ตั้งกล้อง เบิ้ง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  ข้าวอะไร <laughs> ได้เกิดมากกับมาถึก นางเศร้าโฮมพี่น้องพูนโฮมข้างหลังพุ่นน่ะ ฮ้อนแดดไหลาย เก็บแต้มตัว สำนีก็นับแต้มมือเอา เนี่ยครับผม ได้เกิดมากกับมาถึก ข่างถึกเบี้ยงละเออ ใครเนี่ยมีโฮมพี่น้อง ฮ้อนคักฮ้อนแนวโอ้ย นี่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  เนี่ยหมักเขาอ่ะ เนี่ยหมักกุ้ง เนี่ยกุ้งหมัก <laughs> เขาดีอยู่เขาดีอยู่ เอา อยู่บ่มีตัวใหญ่บ่นี่ นะครับผม เอาเดี๋ยวไปเข้าห้องก่อน ฮ้อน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  พุ่นน่ะห่มอ่ะ ห่มเฮาอยู่พุ่นครับผม ห่มเฮาอยู่พุ่น ล่ะครับผม เย็นเย็นห่มอยู่พุ่น <laughs> ไปนั่งอยู่พุ่นละ โอ้ฮ้อนแฮง ฟ้าอึมครึมแต่มันเอาเนาะ ไปเปลี่ยนแง่ได้เป็นหยังซั่นน่ะ นี่บ่กินเบ็ดซั่น อืม แล้วครับผมอีกแล้วโอ้งาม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 ตัวนี้งาม โอ้งามงามงาม โอ้วัดใส่งามเลยวะ นี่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 อู้ตอดค้างค้างแดงเลยอะ ค้างแดงเลยเนาะ ดูนะ โอ้โตโตขาวๆเนาะ น้ำมันขุ่นเนาะ ปลาน้ำขุ่นเป็นสิแหละครับผม โต ประมาณนี้แหละ ผมเก็บอีกหนึ่งแต้ม โอ้ตาเริ่มเขาแล้วครับผม เนี่ยกุ้งหมักเข้าได้การเลยครับนี่ เขาไว้กินดีเลยครับ เนี่ยเกายังยังอยู่ครับผมเดี๋ยวอีจุ่ม จุ่มน้ำหวานเด็กน้อยครับผม ว่าเด ว่าไปแล้ว นี่ จุ่มน้ำหวานครับ ที่มีฟองน้ำอันตาบ่มาเล่นที่มีฟอง ขยับอีกขยับอีกแล้วครับผมคุณ นั่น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  เห็นแล้วครับ โอ้ แดดร้อน นะ ผมเอาแว่นตากันแดดมาพร้อม นั่นแสบตาพี่น้อง แดด แดดคัก ตาเฮาเดี๋ยวเบิ่งน้ำตลอดนี่เฮาต้อง มีแว่นตากันแดดแสงแดดพร้อมนะครับผมนั่นแสงแดดแยงตานะครับ แสบตาครับ เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มาตกปลาไม้ไหมเนาะพี่น้องเนาะ ไว้มาลองเหงียไหมว่าสั่นว่า เออ ตกไปตกมาปลาก็บ่ค่อยได้กินดอกพี่น้องปลาก็บ่กินดอก วันนี้ฝนมาบัดนี้พี่น้อง ฝนมาแล้ว ลมพัดตึงตึงตึงมา ปลาบ่ค่อยกินพร้อมอะครับผม แต่สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อหน้าจังว่ากันใหม่เนาะพี่น้องจังพาไปตกทางไหนก็จังติดตามกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เออมื้อนี้ก็ได้ปลานิลตัวหนึงหั่นล่ะ ได้มาโซ่ตัวหนึง เนาะ อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ ส่ำนี้ล่ะครับผมตกปลามื้อนี้ก็ บ่ประสบความสำเร็จปานใดนะครับผมฟ้าก็มาแล้วฝนมาแล้วฝนมืดมาทึมทึมทึมมาแล้วครับผม อ่ะสวัสดีครับผมส่ำนี้ล่ะครับผมสวัสดีครับ